ก็สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ผมก็จะพามาทำการ set macro เพื่อจะลงดัน ฟาร์มของฮะ เป็นการเซตให้มันแปลง Battle Mode 3ฮะ เพื่อจะได้จบดันเร็วๆฮะ ซึ่งตัวที่ผมจะมาเซตเนี่ยก็จะเป็นตัวเด็กฮะ เป็นฟอสกันฮะเพิ่งปั้นมาใหม่เลย ก็มาดูว่าผมก็จะมาเซตแบบใหม่ฮะเพื่อให้มันจบดันได้เร็วขึ้นนะและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ การ set macro ของเมาส์หรือว่าคีย์บอร์ด macro นะทุกคนก็มันก็จะคล้ายๆกันนะรูปแบบคล้ายๆกัน แต่ว่าหน้าโปรแกรมนะมันจะไม่เหมือนกันฮะแต่ละแบรนด์ก็หน้าโปรแกรมมันก็จะไม่เหมือนกันแต่การเซตมันคล้ายๆกันฮะซึ่ง อุปกรณ์ macro ผมเนี่ยมันจะเป็นคีย์บอร์ดนะคีย์บอร์ด macro หรือว่าคีย์บอร์ดมัลติมีเดียฮะเดี๋ยวผมจะสลับไปที่หน้าเดสก์ท็อปมันนะผมก็จะเซตให้ดูเลยฮะ ก็อันดับแรกฮะก่อนที่จะ set macro ผมก็จะ set key ที่จะกดก่อนนะฮะซึ่งก็ตัว Battle Mode 3ผมก็จะเซตปุ่มประมาณนี้ฮะปุ่มประมาณนี้ แล้วก็ผมก็จะใช้ buff โจมตีด้วยฮะทั้ง buff โจมตีทั้ง buff กันฮะก็กดบันทึกไปครับผมเซตเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็มาดูที่หน้าโปรแกรมของผมฮะซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอ้คีย์บอร์ด macro ผมเนี่ยมันเป็นแบบเก่าผมใช้มานานมากแล้วฮะตั้งแต่นู่นนะน่าจะเกือบ10 ปีแล้วฮะแล้วก็มันพังมาเรียบร้อยแล้วฮะแต่ว่าไอ้ปุ่มที่เสริมของมันของพวกของตระกูลคีย์บอร์ดมัลติมีเดียเนี่ยมันจะมีปุ่มเสริมมาเพื่อนๆแล้วก็ไอ้ปุ่มนี้ปุ่มพวกนี้มันยังใช้ได้อยู่ฮะคีย์บอร์ดของผมเนี่ยมันจะมีปุ่มอย่างนี้มามี G1 G2 G3 อย่างนี้ฮะมันจะเซตให้เรา มันสามารถเซตให้เรากดเป็นพวกคีย์ลัดอย่างนี้ฮะเหมือนผมจะกด G3 ให้เป็น F2 อย่างเงี้ยกดได้อะไรประมาณนี้แล้วก็มันจะมีค่าการเซตแล้วมันก็จะมีค่าการเซตต่างๆฮะแล้วก็มีการวางสคริปต์ macro อยู่ที่โปรแกรมตรงนี้ฮะเป็น Macro Manager ก็นี่คือหน้าตาที่ผมเซตไว้เรียบร้อยแล้วฮะแต่ว่าผมจะเปลี่ยนใหม่ฮะให้มันใช้ buff โจมตีแล้วก็ buff โล่ไปด้วยฮะเพื่อเพิ่มความเร็วฮะในการเคลียร์มอนนี่ผมก็จะลบไปให้หมดนะแล้วก็จะทำใหม่ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะว่าอุปกรณ์ macro ของแต่ละคนหน้าโปรแกรมไม่เหมือนกันนะอย่างที่บอกฮะซึ่งของผมก็จะประมาณนี้แต่ว่าตัวหลักๆเนี่ย มันก็จะมาเหมือนกันนะอย่างตัวที่ผมจะเซตให้มันวน loop เนี่ยผมก็ติ๊กไปที่หน้า loop อย่างนี้ฮะส่วนไอ้ section repeat อะไรเนี่ยก็ผมไม่ได้สนใจเพราะว่า มันมากับโปรแกรมอยู่แล้วฮะส่วนที่เหมือนกันทุกๆโปรแกรมนะผมว่าน่าจะมีเหมือนกันหมดฮะนั่นก็คือ นี่ฮะ time control ฮะเป็นการควบคุมเวลาในการกดฮะของผมมันจะมีตรงนี้เพื่อเป็นการวน loop ฮะนี่ฮะมันจะมีสัญลักษณ์บอกฮะ loop แบบไหน loop แบบกดค้างขึ้นถึงหยุดหรือว่าเป็น กดลงกดขึ้นอย่างนี้ฮะ กดขึ้นถึงหยุดอะไรประมาณนี้ฮะ ผมก็จะเซตเป็นตัว กดขึ้นกดลงฮะไปดูตรงที่ time control นะ time control เนี่ยมันจะมีอยู่3ของผมจะมีอยู่3ฮะมี sec มี millisec แล้วก็ minute นะ ซึ่ง millisec เนี่ยจะเป็นการกดปุ่มอะแล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะมาเซตตัวกด Battle Mode นะ Battle Mode ผมตั้งไว้ที่เลข 8 นะ ก็กดตึกทีหนึ่งมันจะมาอย่างนี้เลยฮะของผม Press ก็คือการกดค้างฮะ Repress ก็คือกดขึ้นนั่นเองฮะ delay ในการกดเนี่ยมันอยู่ที่ 64 millisec คือของโปรแกรมผมมันเซตมาอย่างนี้ให้ฮะ คือมันกดเร็วมากฮะแล้วคราวนี้ผมก็จะมาทำการ delay มันให้มันกดต่อออร่าฮะ ต่อ bash นั่นเองฮะ เวลาของมันเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนมาเป็น sec คราวนี้ ซึ่ง Battle Mode 3เนี่ยมันอยู่ที่ 90 วินาทีฮะ แต่ว่าผมจะเผื่อไว้ฮะ เผื่อไว้ให้มันกดตอนอยู่ที่ประมาณ 85 วิ แล้วก็ plug in เข้าไปฮะ พอผ่านไป 85 วิเนี่ย มันก็จะต่อ ออร่าฮะ ออร่าผมก็ไว้ที่0นะ ไว้ที่ปุ่ม 0 พอมันต่อออร่าปุ๊บ ผมก็จะให้มันกดหน้าแดง แล้วก็ ผมก็จะให้มันกด buff โจมตีกับ buff โล่ฮะ ผมก็ต้อง delay มันไว้สัก 2 วิฮะ กด หน้าแดงแล้วก็ plug in 2 วิเข้าไปใหม่ฮะ เอ้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ คือตรงนี้ไม่ได้นะผมลบออกกันนะ ผมจะ delay การกดหน้าแดงนะ แต่ว่าต้องเปลี่ยนตรงนี้ด้วยฮะ เป็นให้มันเหมือนกันนะ เป็น 64 millisec ฮะเสี้ยววินาทีเองฮะหรือว่าเป็นเสี้ยววินาทีฮะ ก็คราวนี้ก็ หน้าแดงเป็นเลขหนึ่ง ก็ delay ใหม่ฮะ delay ให้มันเป็น 2 วิใหม่ ก็ใส่เข้าไปฮะ แล้วก็ กลับมาที่ millisec เป็น 64ฮะ กด buff โล่ปุ๊บ แล้วคราวนี้ ถ้าผมไม่ delay มันเนี่ย มันก็จะวนมา ตรงนี้เลยฮะ ตรง battle mode ทันทีฮะ ผมก็ต้องควรจะ delay อันนี้ 2 วิ 2 วิเป็น 4 วิ คือพอ battle mode หมดนะไม่ใช่ battle mode หมด พอต่อออร่าเนี่ย พอมันต่ออปุ๊บเนี่ย มันจะได้อยู่ มันจะเพิ่มมาอีก 45 วิ 46 วิฮะ แล้วก็บวกกับ cooldown อีก 30 วิฮะ มันก็จะมาเป็นประมาณ 70 หรือ 80ฮะผมก็เผื่อต้องเผื่อไว้ฮะ เผื่อไว้ ถ้ารวมกับ 4 วิตรงนี้เนี่ย 4 วิตรงกด buff เนี่ย ผมก็ตีไปเป็น 45 ฮะ แล้วบวก 30 ก็เป็น 75 แล้วก็บวกเผื่อตรงนี้ฮะ 4 วิที่ผมกด buff เป็น 79ฮะ ผมจะเผื่อไว้อีก 10 วิ เผื่อมันจะเวลาที่มันกดแปลงฮะ มันจะไม่กดแปลงทันทีบางจังหวะ บางจังหวะมันก็ติด animation skill อยู่ฮะ หรือว่าติดการไล่ skill อะไรของมันอยู่ฮะ บางทีมันยังไม่แปลงเลยฮะ มันต้องรอไล่ skill เสร็จมันถึงแปลงอะไรแบบนี้ ผมก็เผื่อไว้อีก 10 วิฮะ มันก็จะเป็นประมาณ 80 ผมก็ตีไปประมาณ 80 85 86 หรือ 87 ประมาณนี้ฮะ ตีไปเยอะๆดีที่สุดนะ แต่ว่าจะก็อย่าเยอะมากฮะ มันจะรอนานเกินไป ผมก็ตีไป 87 นะ แล้วก็ plug in เข้าไปฮะ เรียบร้อยฮะ นี่คือหน้าสคริปต์ผมอะที่เป็นอย่างนี้ ผมก็ทำการ save คราวนี้ ปึ๊บในคราวนี้มาดูการใช้งานจริงนะผมตัดไปหน้าตัวเกมเลยแล้วกันนะ โอเคนะผมก็จะกด macro แล้วปุ๊บ แปลงแล้วฮะ ซึ่งก็อย่างที่บอกนะทุกคนนะครับเพราะว่าไอ้แต่ละยี่ห้อมันหน้า interface หน้าโปรแกรม macro ไม่เหมือนกันนะ แล้วก็เวลาซื้อมาเนี่ยมันทุกวันนี้เนี่ย อุปกรณ์มันไม่แพงแล้วฮะ มันไม่แพงอยู่ที่ 200-300 ก็มีแล้วฮะไอ้เมาส์ macro หรือว่าคีย์บอร์ด macro เนี่ย แต่สิ่งสำคัญก็คือ ควรจะโหลดโปรแกรมจากเว็บของเขาเองฮะเว็บของแบรนด์นั้นฮะ เว็บของแบรนด์เมาส์แบรนด์คีย์บอร์ดฮะ ซึ่งมันก็จะติดมาข้างกล่องหรือว่าติดมาจากคู่มืออยู่แล้วฮะ ควรจะโหลดในเว็บ Official ฮะอย่าไปโหลดเว็บอื่นมาฮะ เพราะว่าอัปเดตมันจะตรงฮะแล้วก็ ไม่มีของแถมมาด้วย อันนี้ผมก็ปล่อยให้ดูไปเรื่อยๆครับว่าเดี๋ยว พอใกล้จะต่ออเนี่ยมันจะต่ออให้ผมไหม ก็โอเคฮะมันก็ต่ออแล้วก็กด buff ไปที่เรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวเราดูกันว่าตอนที่ออร่าหมดเนี่ยมันจะกลับมา แปลงอีกหรือเปล่า โอเคฮะออร่ามาแล้วผมเผื่อ rate ไว้ประมาณสัก7วิหรือ8วินี่แหละฮะก็ รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวดูว่ามันจะกดหรือเปล่า อ่ะกดไปแล้วฮะแปลง เอ้า กดไปแล้วแต่ว่าไม่แปลงฮะ น่าจะติดบั๊กติด animation อยู่ฮะเมื่อกี้ฮะ ผมต้อง reset ใหม่ฮะ จริงๆตอนนี้มันได้แล้วฮะ แค่ถ้าตอนที่เราไม่อยู่ในจังหวะแบบนี้เนี่ย มันแค่วนเวลาไปอีกรอบหนึ่งแค่นั้นเองฮะ ก็ เซต macro ผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะทุกๆคนนะว่า ช่วงนี้ก็ขอให้ดวงดีกันทุกคนนะเพราะว่าเป็นกิจกรรมหาตัวอักษร ถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะ มาดูอยู่ว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาไปทำอะไรอีกฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมปล่อยให้มันรันไปเรื่อยๆจนจบดันนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ